หาไม้กวาดเลยนะครับตอนนี้
เอาอันนี้มาให้ลุงตุ๊มาเอามานี่ กวาดกองใหญ่ๆเอากองใหญ่ๆเลยเดี๋ยวลุงตุ๊จะเผา
อ่าเลยนะหาไม้กวาดมา โอ้ข้างหลังเยอะแยะเลย อ่ะกวาดเลยนะครับมีหลักฐานเลยว่าใครทำไม่ทำนะ
คุณจะตักขยะ
เออ ไม่ไม่ไม่ต้องตากเพราะว่าจะกองไว้แล้วจะเผา ไปหาไม้กวาดดูข้างในมีไหมลองหาดูสิ ไม่มีหรอ อ่ะเร็ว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  นั่นนั่นไม้กวาดอยู่โน่นน่ะใครไม่ว่องไวไม่ได้ไม้กวาดละ เห็นไหมไม่ต้องไปแย่งเขาไม่ต้องไปแย่งเขาโน่นไม้กวาดอยู่โน่น โน่นโน่นโน่นไม้กวาดอยู่โน่น อ่ะ อ่ะเร็วเร็วใครอยู่ตรงนั้นรีบมาเลย เก็บของไว้ก่อนเก็บของไว้ก่อนนะไปเก็บไว้ตรงไหนก่อนก็ได้ เก็บไว้ก่อนนะ เก็บไว้ก่อนเก็บของไว้ก่อนนะ อ่าได้แล้วใครอยู่ข้างนอกไม่ ไม่มีรูปในนี้นะครู จดชื่อไว้เลยนะ วิ่งมาเลยวิ่งมาเลยโอ้ยนั่นขยันมากเลยนั่นอันนั้นไปหาไม้กวาดเจอยังได้เลยอ่ะ เออเก่งมากเลยไอ้ ชื่อ พัส ไอ้นี้ อุศนีไอ้นี้อันนี้ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะอุศนี เปรมหรือเปรมเปรมอะไร
เปรมไม่ดี
เปรมฤดีเนาะเปรมฤดีเก่งมากไปหาไม้กวาดเจอ ใครที่ไม่มีไม้กวาดนะ ตอนนี้ฤดูใบไม้ร่วงนะก็จะมีใบไม้ร่วงมาตลอด นะ เปรมฤดีเก่งมากเลยเปรมฤดีนี่กวาดโอ้สุดยอดเลย วันนี้นักเรียนมาทั้งหมด
นี่อันนั้นมันไม่ดีนะจะเอาไปทำลายมันดำ
สิบเอ็ด
สิบสามเนี่ย
สิบเอ็ด
มาอีกสอง มาอีกสอง
สิบสาม
สิบสามใช่ป่ะเออมาสิบสามคน วันนี้นักเรียนมาสิบสามคนเนาะ ก็ เพราะว่าฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยมันจะร่วงตลอด ฤดูใบไม้ร่วงนักเรียนทำงานด้วยความสุขเนาะ
กูจะเสีย
ฮะ ไปอยู่กับเขาถนนไปอยู่อยู่ไปอยู่ถนนหาวิธีการเนาะไปช่วยเพื่อนช่วยจับเปลี่ยนกันกับเพื่อนเข้าใจไหม
ไม่มีไม่ก่อนแล้ว ได้ได้
เปลี่ยนกันกับเพื่อนต้องใช้วิธีเทคนิคเนาะว่าเออเราจะต้องเปลี่ยนเมื่อยหรือเปลี่ยนอะไรนะ ถ้าเด็กถ้าเขาเมื่อยเราก็วางแผนช่วยเขาไปไปถนนเลยครับไปถนนเลย ไปช่วยถนนเลย
กวาดกองไว้กวาดกองดีๆ
ถ้าใครเมื่อย
พี่ป่าอยู่ที่ไหนที่ไหนอ่ะ
อะไร
พี่ป่าอยู่ที่ไหนอ่ะ
อะไร
อ่ะใครเมื่อย
อะไรล่ะ ฮะ
ใครเมื่อยก็เปลี่ยนกัน
โยนเข้าเนี่ยโยนเข้าไปข้างในเลย
ไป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 ใครเมื่อยก็เปลี่ยนกัน
เอาไม่เป็นไรโยนเข้าไปเลย อุ้ยถึงว่าอะไร
อะไรเหรอ
รูปปั้น
อ๋อ
ดูนะ
ใครเมื่อยก็เปลี่ยนกันเนาะ
เอา
ตอนนี้นักเรียนก็พากันมาทำความสะอาด บริเวณวัดเนาะวัดของเราก็ใบไม้ร่วง ฤดูนี้ฤดูนี้จะมีใบไม้ร่วงตลอดเลย พอดี ท่าน พระอาจารย์ ก็พานักเรียนกวาดและก็ตอนนี้นักเรียนคนไหนที่ไม่มีไม้กวาดนะ ต้องใช้วิธีการเอาไม้เขี่ยก็ได้นักเรียนนี่นี่นี่ไม้นี่เขี่ยก็ได้ยังมีส่วนร่วมกับเขาอยู่ เนาะ
เอ้าได้ขาได้แล้ว
ฮะ ไม่ได้ไม่ได้บาปบาปบาปเอาไม้กวาดเอาไม้เนี่ยเขี่ยเอาใช้เขี่ยเอาใช้ใช้เขี่ยเอา
กว่าที่มีใบไม้มันเสียแล้วเอา
<laughs> ใช้เขี่ยเอา ไปใช้เขี่ยเขี่ยกอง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 ถนนถนนถนน อ่าใช้เขี่ยกองกองนะ ตอนนี้นักเรียนก็พากันขยันขันแข็งมากเลย นะ มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับได้พัฒนาวัดได้บุญได้กุศลมาก เพราะว่า โอกาสพุทธศาสนิกชนมาทำตรงนี้นี่หาโอกาสถือว่าเป็นโอกาสดีแล้วที่เราได้มาเป็นบารมี ก็คืออ่าเป็นชาวพุทธนะเป็นชาวพุทธ นักเรียนเป็นชาวพุทธก็มาทำความสะอาดด้วยความเข้มแข็ง เอ่อคนที่ไม่มีไม้กวาดก็เปลี่ยนกันเนาะ อืม เห็นไหมเขามี เอออันนี้ก็ ทำกอง ทำกองกองขึ้นมาเนาะถ้าไม่มีเราก็ต้องแก้ปัญหาเนาะ ไม่ใช่เราจะยืนดูเฉยๆไม่ได้เนาะ
แม่นแล้วครับแม่นแล้ว
ถ้ายืนดูเฉยๆนี่ฮะ
อันนั้นไม่มีไม่กวาดครับ
ไม่มีถ้ามีไม้กวาดเราก็แลกกันได้ถ้าเกิด เดี๋ยวข้างในคือว่าน่าจะมีนะเมื่อกี้เขาวิ่งหาไม้กวาดเจออ่ะ
คุณอยู่ในไข่กู
ก็ก็ก็เขาหา
ก็ขึ้นไปให้เพื่อนต่อเนี่ย
ต่อสิให้เพื่อนต่อ เนี่ยฮะใครเป็นเพื่อนเราให้ต่อครับไม่ใช่ว่าเราจะทำคนเดียวตลอดไม่ใช่ เราก็ไปยืนทางโน้นดูแลทางโน้นไปอยู่ทางโน้นเนาะ อืม ให้เพื่อนต่อ กวาดเลยนะครับตอนนี้เรา เนี่ยไอ้สินสินเนี่ยเขาอุบัติเหตุคราวที่แรกเขาก็ มีกำลังร่างกายแข็งแรงแล้ว ตอนนี้เขาก็มีกำลังร่างกายแข็งแรงเพราะว่า เขาเข้าโรงพยาบาลแล้วก็นอนที่บ้านอยู่หลายวันตอนนี้อาการดีแล้วเนาะสุดยอดเลย สินเนาะ มาทำงานช่วยวัดดูแลวัด อย่าไปเหยียบท่อประปานะ เออนักเรียนกองกองไว้เดี๋ยวเดี๋ยวก็เผาเนาะเดี๋ยวก็เผา วันนี้นักเรียนได้มาทำความสะอาด เต็มที่เลยใบไม้มันจะร่วงตลอดแหละหน้านี้ มาถึงก็ได้ทำงานกันเต็มที่เลย มาทั้งหมดสิบสามคนอ่า นักเรียนมาทั้งหมดสิบสามคน
คุณเชียว
ฮะ อ้าว ช่วยเพื่อนด้วยไม้กวาดหาดู
พี่ชอบ
นั่นนั่นนั่นคนไหนที่ ไม้กวาด นั่นกองเบอร์เรอเบอร่าเลย กองใหญ่เลย ตอนนี้พระอาจารย์ก็พานักเรียนกวาด บริเวณ บริเวณวัดนี้จะมีใบไม้ร่วง วัดในหมู่บ้านนักเรียนได้มาทำความดีที่วัดในหมู่บ้าน ถือว่านักเรียนสมบูรณ์แบบแล้ว ได้มา ปัดกวาดเช็ดถูได้มาทำความสะอาดบริเวณ ลานพระเจดีย์หรือว่าลานวิหาร นี่ถือว่า ได้ทำหน้าที่ชาวพุทธ ที่ดีเนาะนักเรียนทุกคน ได้มาฝึก เออนักเรียนเห็นไหมไม้กวาดตัวนี้ก็มีด้วยเห็นไหมเนี่ย เอ้ยใครไม่มีไม้กวาดมานี่มาเอานี่มาเอาไม้กวาดนี้นี่ มีอยู่นี่พอใช้ได้อยู่ พอใช้ได้อยู่ใบไม้เนี่ย เร็วเร็วมาเอาเร็ว เร็ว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 มาเอา ต้องเอา ดึงเอามาเลยไม่เป็นไร พอใช้ได้อยู่ดึงดึงเลยดึงเลย นี่เขาเรียกว่าเป็นน้ำประปา ประปานี่ต้องต้องใช้วิธีการเอาท่อเอาอะไรนะ เอามาทำใหม่ แต่เหยียบไม่ได้อีกแหละต้องเอาอะไรบังไว้ เออเห็นไหมพอกวาดได้พอใช้ได้อยู่ ไหนไปเอาไปยัง อืม แหมเป็นบดีนี่ทำงานเก่งมากเลยเห็นไหมเนี่ย คราวที่แล้วก็ไปกวาด ไปกวาด กุฏิ หลวงพ่อเจ้าวาดก็ สะอาดดีมากเลยทำได้เก่งแข็งแรงมากเลยเป็นบดีเนี่ย นะไม่ได้ชมเฉพาะเป็นบดีนะ ชมทุกคนเลยเนอะเห็นไหมทางโน้นเห็นไหมนี่ ใบไม้ร่วงอยู่ตรงเนี้ยเฮ้อเต็มเลย นะวันนี้เราได้บุญได้กุศลมากเลยเนาะ นักเรียนคนไหนเห็น เห็นอะไรนะเห็น เขาเรียกว่าเห็นอะไรนะ เห็นต้นเห็นเห็นไม้ไม้ที่ ที่กองเรี่ยราดอยู่น่ะนักเรียนก็สามารถยกมากองไว้รวมกันได้นะ ชลิพรเห็นไหมไม้ที่มันเรี่ยราดไม่ใช่มั้ง เป็นเป็นสังกะสีอ่ะ นู่นนั่นน่ะ อ๋อสังกะสีเนาะเออ เออเป็นพอดี เป็นพอดี <coughs> เจมส์รู้ดี นั่น เออเก่งมากเลย กองกองไว้กองกองต้องเอาลงมาข้างล่างเนี่ยเนาะ เพราะว่าข้างบนจะต้องจะต้องเผาขยะไง ต้องเอาลงมาข้างล่าง <coughs> วันนี้นักเรียนมีความสุขในการทำความดี อ่ากวาดวัด กวาดวัดวาอารามของตัวในของในหมู่บ้านกวาดวาอารามในหมู่บ้านของตัวเองเนาะ เรียกว่า ได้ทำหน้าที่ชาวพุทธ หน้าที่ชาวพุทธก็คือการบำรุงรักษาดูแล วัดวาอาราม อ่าเพื่อให้พระสงฆ์ภิกษุสงฆ์อยู่ ในพระพุทธศาสนาได้อย่างมีความสุขเรียกว่า โดยชาวพุทธไม่ละเลย โดยชาวพุทธไม่ละเลยหน้าที่ตัวเอง อ่าตอนนี้ก็เท่ากับว่า พ่อแม่ให้ลูกมาได้ทำความดีตรงนี้เนาะ อันนี้ก็ถือว่าสุดยอดละได้นักเรียนได้มาฝึกตั้งแต่เด็กตั้งแต่เล็กเนาะ เห็นไหมชลิพรโอ้ยชลิพรเก่งมากเลย เก่งมากเลยวันนี้ชลิพรทำงานเต็มที่เลยเพราะว่าครูได้อนุญาตจากครูหอผู้หญิงแล้วครูหอผู้หญิงบอกว่าได้ค่ะเรียบร้อยแล้ว <laughs> สบายละเนาะเออนี่สังกะสี อืม เออเป็นไอ ไออุศนี เออไอ้นี่ อะไรชื่ออะไร <laughs> จำชื่อชลิตาก็ เออชลิตาก็เก่งเออไอ้นั่นไปเตะมวยอะไรมาเนี่ยมาทำงานทำงานมากองกองเร็วๆ เออ อันนี้วันนี้เราได้ทำงานคุ้มค่าเลยเนาะ
ทำงานคุณครับ
ได้บุญกุศลไปไปปล่อยต่อไปไปไปช่วยเขาต่อเถอะ
สวัสดีครับ
ไปจับจากคนที่เอาไม้กวาดเฉยๆอ่ะ
โอ้เมื่อกี้ผมจับแล้ว ผมเตะแล้ว
คนที่เอาไม้กวาดไม่ทำงานคนที่ไม่ทำงานอ่ะไปดึงจากมือเขาเลย
นี่จับมือครับ
นะ ดึงจากมือคนที่ไม่กวาด คนที่ไม่กวาดไปดึงจากเขาเลยคนไหนที่ไม่กวาด คนไหนที่ถือไม้กวาดเฉยๆดึงออกจากมือเลยนะถือว่าอยู่ใน YouTube หมดแล้วนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
อยู่ใน YouTube หมดเลย
นี่
ถ้าใครถือไม้กวาดแต่ไม่กวาดเนี่ยดึงจากมือเขาเลยเนาะ ดึงจากมือเขาเลย
ไม่ปล่อย
นั่นน่ะคนไหนที่มีไม้กวาดแต่ไม่กวาดนี่ดึงจากมือเขาเลยนะ อ่ะ
เสร็จแล้ว
ฮะ
เสร็จแล้ว
ทำไม
ดีกับมือ
เอออ่าแน่แน่นั่น มามาดึงจากมือเขาเลยไปนี่นี่ ให้เขาเลยให้เขาเลย อ่ะเออเออเก่ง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  เออเพราะว่าศีลนี่เขาเพิ่ง พักฟื้นมาเนาะกวาดดีๆกวาดดีๆครับอยู่ในอะไรครับ
อันนี้พี่สัน
เออ
อันนี้เราจะพี่ออกมาที่ปุ่ม
อ่า ตอนนี้อยู่ในวิดีโอนะครับอยู่ใน YouTube นะทำดีๆนะ อ้าว
ก็ได้ว่าจะไม่ได้หรอก
ไอ อ่านั้นมีไม้กวาดคนไม่มีไม้กวาดไม่เป็นไร เพราะว่าถ้าเกิดคนที่ถือไม้กวาดแล้วถ้าเกิด
วนเรียนนี่เราจะ
ถ้าเกิดไม่ทำนี่ต้องดึงออกจากมือเลยนะ ถือว่า มีหลักฐานหมดเลยว่าใครทำไม่ทำเนาะ โอ้เก่งมากเลยพวกเรา ได้ทำหน้าที่
我他妈给钱他快是。
อ้าว ศีลไม่เป็นไรเพราะว่าศีลเขามาให้กำลังใจพวกเราด้วย ศีลเขาเพิ่งฟักฟื้นมาจาก การประสบอุบัติเหตุคราวที่แล้วตอนนี้ก็ ไม่มีปัญหาละ
ฮัลโหลฮัลโหล
หายหรือยัง
ครับเดี๋ยว รอหมอนะครับ
หมอหมอนัดวันไหน
เดี๋ยววันพุธหน้าวันที่
เออแล้วเราเคลื่อนไหวนี่มีปัญหาเหรอเคลื่อนไหวแบบนี้มีมีปัญหาเหรอ
นะครับ
ไม่เป็นไร
มันมีน้ำเหรอครับ
ฮะ
มันมีน้ำ
ไม่ใช่ เรามาทำตรงนี้เรามาเคลื่อนไหวงี้เป็นไรเปล่า
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไม่ไม่เป็นไรใช่ไหมโอเค
ครับผม แต่หมอบอกว่าแค่ห้ามยกของหนักและอย่าดันแบบนี้ครับ
เออใช่ใช่ใช่ระวังอย่าเล่นเกินในเหตุเนาะ
ครับผม
ต้องระวัง
ครับกูหมดคันไปทั้งตัว
นั่นเห็นไหมไปดูตรงนั้นเห็นพระอาจารย์อ่ะพวกเราไปรุมตรงนั้นอีกหน่อยปิ๊บเดี๋ยวก็เสร็จแล้วไปรุมแล้วก็พอไปหาพระอาจารย์เสร็จแล้วก็ไปเก็บเลยเนาะ เก็บไม้กวาดเลย เดี๋ยวไปหาช่วยพระอาจารย์ตรงนั้นก่อนแป๊บเดียวนะ แป๊บเดียวแล้วก็ช่วยพระอาจารย์เสร็จแล้วก็ เออช่วยพระอาจารย์เสร็จแล้วตอนกลับนี้พระอาจารย์เดี๋ยวกราบพระอาจารย์ด้วยเนาะ พวกเราจะได้ทำถูกต้องตามหลัก ของหน้าที่ชาวพุทธเนาะ มากราบพระอาจารย์ เออ เออโอ้ยฝุ่นตลบเลยฮะ นักเรียนนักเรียนรู้ไหมว่าฝุ่นของวัดเนี่ย โดนเรานี่เราได้บุญได้กุศลนะ เหมือนกับคนที่ล้างส้วมเห็นไหม คนที่ล้างส้วมนี่ สุดยอดเลยนะ เป็นคนที่ใจสะอาดเอ้ย ลื่นเพราะอะไรเอ่ย ลื่นเพราะอะไรนักเรียนรู้ไหมลื่นเพราะอะไร
ข้าว
ฮะ
น้ำนี่ครับ รีบพอข้าว
ข้าวโอ้ยข้าวอยู่ตรงนี้เอง <laughs> คือว่ายังงงอยู่ข้าวอยู่ตรงนี้เอง อ่ะกวาดให้เสร็จครับ พวกเราได้ฝุ่นจากวัดเนี่ย ถือว่าเราได้เอา
ย้อนได้
บุญกุศลเข้าไปในหัวเรานะ
ไม่
อ่า
ย้อนได้หมดเลยครับ
อ่าอันนี้เรียนเรียนตรงนี้ตรงนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะได้กราบพระอาจารย์ละ ได้ยินไหม กวาดตรงนี้เสร็จแล้วได้ เอาไม้กวาดไปเก็บแล้วมากวาดมา เอาไม้กวาดไปเก็บ อ่า อ่าทำอะไรอยู่นั่นน่ะ แบ่งเวลาให้เป็นครับแบ่งเวลาให้เป็นยังไม่เสร็จตรงนี้ยังไม่เสร็จกวาดก่อนกวาดก่อนกวาดไปรวมกันก่อน อ่า กวาดรวมก่อนกวาดรวมก่อนเสร็จแล้วก็ ครูจะให้ ให้พวกเราเอาไม้กวาดไปเก็บเลยนะเอากวาดเสร็จหรือยัง
เอาเก็บเลยเด็กๆเอาเก็บเลย
เอาเก็บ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 ไม้กวาดเก็บเลย
ไอ้ที่ไอ้ที่เปล่าข้างบนด้วยไปเก็บไว้ข้างบนด้วย
ไปไปเก็บเลยครับไม้กวาดเก็บเลยครับ
ไปเก็บไว้ที่เก่า
ไม้กวาดเก็บแล้วมากราบพระอาจารย์ อ้าวเร็วแล้วจะได้มากราบพระอาจารย์
เร็วเร็วเร็ว
หนึ่ง เอาไม้กวาดเก็บตัวนี้แหละมามามาใครมาถึงก่อนจะได้กราบพระอาจารย์ก่อน อ่ามานี่มานี่มานี่ อ่ะได้ยินไหมมากราบพระอาจารย์ก่อน เคเค เออเข้าไปในนั่นเลยเข้าไปในห้องเลย เข้าไปในห้องเลย ไปไปกราบพระอาจารย์ข้างใน อ่ะเร็วๆใครช้าใครช้าไม่ได้นะ ไปกราบพระอาจารย์
กราบเลยกราบพระเลยนะ
ไป อ่ะใครใครมัวแต่เดินเล่นอยู่นั่นแหละใครเดินเล่นอยู่ใครยังไม่เข้ามา อ่ะ นั่งเหมือนเดิมนะครับนั่งเหมือนเดิมเราเข้าวัดเราก็ต้อง กราบพระก่อนนั่งเป็นแถวนะครับนั่งเป็นแถว
มาแล้วซะวะ
นักเรียนรู้ไหมแถวเป็นยังไงครับอันนี้มันอย่าให้มันเหลือ
ครูว่ามันจะมาอีกครับ
เดี๋ยวก่อนมีกี่คนหนึ่งสองสามสี่
และอีกหลายคน
อะไรเร็ว
ครับ
สี่
ไปกินไม่หวัง เดี๋ยวปอม
อ่ะผู้หญิงนั่งเป็นแถวผู้หญิงนั่งเป็นแถวครับ
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
นั่งเป็นแถวครับใช้ตัวเองจัดตัวเองนะ หนึ่งสองสามสี่ห้า เร็วๆนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดเอาไปไหนอีกสองสามคนอ่ะ
ครูต่างประเทศอ่ะ
เร็ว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 ใครช้า เออจัดจัดจัดแถวตัวเองให้ดีๆนะผู้หญิงน่ะเอ้ยผู้หญิงจัดแถวให้เป็น จัดแถวให้เป็น
นั่นใช่ไหม
อ่ะ อันนี้ต่อไปอีกครับ อ่ะเร็วๆเก็บของไว้ก่อนเก็บของไว้ก่อนเก็บของไว้ก่อน
เอาให้เกาะให้เกาะ
เก็บของไว้ก่อนนะเออนั่ง เป็นระเบียบนะดูอันนี้เป็นหลักนะดูอันนี้เป็นหลักเอ้ยนี่ขยับมา อ่า อ่า ตอนนี้พระอาจารย์กำลังเผาขยะแล้วอ่ะทีนี้เรานั่งอย่าให้ห่างกันสิให้มันดีๆหน่อยสวยๆหน่อยดูหน้าตาพิธีการนะครูจะนับดูก่อนอันนี้ติดกันเกินไปไหมครับ อย่าติดกันเกินไปอย่าห่างกันเกินไปให้พอดี ให้พอดีพอดีอ่ะก็วางแผนตัวเองเนาะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
这这是把这样。
นะครับอยู่ในกล้องโทรศัพท์ในกล้องในกล้องในกล้องนะครับอยู่ในกล้องหมดเลยนะ
อะไรคะ
อันนี้คือ YouTube นะรู้จักไหม
รู้จักครับ
อ่าอันนี้ห่างกันเกินไปเปล่า
เกินนะ
ไอ้นี้ไอ้นี้ติดกันเกินไปไหม
ไม่ติ
อ้าวเนี่ยนะอย่าเล่นนะ ถ้าเล่นแล้วลำบากนะเพราะว่าครูตัดต่อโทรศัพท์ตัดต่อวิดีโอไม่เป็นนะครูบอก
ชอบตัดให้แล้ว
ตัดต่อเสียเวลาด้วยนะครูไม่อยากจะตัดต่อให้อยู่ในธรรมชาติหมดเลย หนึ่งสองสามอย่าเล่นนะ
ที่คนประตูเนื้อเยอะเลย
อย่าเล่นนะ เอออย่าเล่นนะทำอะไรว่าตามครูหนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสามเอาเรียบร้อยเอ้าถ้านักเรียนทุกคน อ่านั่งสมาธิก่อนนั่งสมาธิก่อนพอเราทำสมาธิเสร็จแล้วเราจะไม่ต้องทำอีกเพราะว่าเราถือว่าเราทำหน้าที่แล้วเนาะอ้าวนั่งสมาธิก่อนใครนั่งสมาธิได้สมาธิได้ดีนี้ครูจะชมเชยมากเลยเนาะว่าพวกเรา เราไม่ได้ทำสมาธิหลังหลังสวดมนต์แต่เราทำสมาธิก่อนสวดมนต์ก็มีค่าเท่ากันแหละเราทำตอนเราทำก่อนสวดมนต์นี่จุดประสงค์คือเพื่อให้จิตใจเราสงบก่อนทำความดีก่อนสวดมนต์เนาะและอย่าเล่นเลยนะถ้าเล่นนี้คราวที่แล้วครู อ่ามีเด็กเล่นนะเวลากราบก็เล่นเนี่ยครูไม่ครูก็เลย ต้องตัดต่อลำบากมากเลยตัดต่อวิดีโอยาวเพราะว่าจุดประสงค์คือเขาเรียกว่าธรรมชาติ เอานักเรียนมาเป็นธรรมชาตินักเรียนไม่ใช่ผู้ใหญ่ถ้าผู้ใหญ่เล่นอย่างเด็กอย่างนักเรียนนี่ เสียชื่อหมดเลยแต่ทีนี้นักเรียนก็เป็นเด็กเนาะอย่างนี้ไม่เป็นไรแต่คนที่เป็นผู้ใหญ่ก็มี ตัวเล็กแต่เป็นผู้ใหญ่ใจใจเป็นผู้ใหญ่นี่สุดยอดละนะครับ อันนี้ก็หรือว่าควบคุมตัวเองนี่นี่นี่ครูให้นั่งสมาธิก็ยังเล่นอยู่เพราะว่าสมองเขาควบคุมตัวตัวเองยังไม่ได้เนาะต้องควบคุมตัวเองนะครับเพราะว่าโตไปแล้วนักเรียนจะรู้สึกตัวโอ้ตอนเป็นเด็กนี่เรา โซนเราเล่นเหมือนกับสมัยที่ครูอ่าเป็นเด็กเหมือนกันอ่าบางทีก็ อ่าลืมเวลาทำอะไรก็ลืมไปเวลาเขาบอกมาก็ลืมเนี่ย อ่าตอนที่ครูเป็นเด็กก็ดื้อเหมือนกับพวกเรานี่แหละบางคนนะบางคนไม่ดื้อหรอกเด็กๆนะไม่ใช่ว่าดื้อทุกคนเนาะ มาเพราะว่าเป็นธรรมชาติของของเด็กเนาะเราต้องพยายามบังคับตัวเองเนาะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ได้ นั่งสมาธิก่อน ก่อนสวดมนต์เนาะแล้วก็ว่าตามครูแล้วก็ครูเดี๋ยวครูจะพาทำเสร็จแล้วก็จะได้พากันกลับเนาะเราก็ได้กวาดวัดกวาดวาอะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วได้มีพระอาจารย์ดูแลในการกวาดสุดยอดและนักเรียนได้บุญมากเลยนะเอออ่ะทีนี้นักเรียนก็ลืมตาได้แล้วทีนี้เราก็จะได้นั่งคุกเข่านะครับ อย่าเล่นนะครับครูบอกว่าอย่าเล่นถ้าถ้าครูบอกแล้วก็อย่าดื้อครูนะอ่าเนี่ยแหละหน้าตาคนมีบุญเนาะหน้าตาคนมีบุญนี่ต้องรู้จักบังคับตัวเองเนาะ ต้องบังคับตัวเอง <laughs> นี่ลูกสอยจอเนี่ย <laughs> อ่ะพร้อมยกมือประนมครับอย่าเล่นนะครับ เพราะว่าครูตัดต่อวิดีโอนะครูขี้เกียจตัดต่อ บางทีเสียเวลาเป็นชั่วโมงเลยนะตัดต่อรู้จักตัดต่อไหม
รู้จักครับ
เออถ้าตัดต่อเสียเวลาครูถ้าเกิดได้ทางดุนมานี่ถือว่าถูกละ อ่าอ้าวใครที่เคยเป็นลิงเป็นค่างอะไรต้องเก็บไว้ให้หมดอย่าเล่นนะอ้าวว่าพร้อมกันว่าตามครูนะ
ครับ
อิมินา
อิมินา
สการเรนะ
สการเรนะ
พุทธัง
พุทธัง
ปูเชมะ
ปูเชมะ
อิมินา
อิมินา
สการเรนะ
สการเรนะ
ธัมมัง
ธัมมัง
ปูเชมะ
ปูเชมะ
อิมินา
อิมินา
สการเรนะ
สการเรนะ
สังฆัง
สังฆัง
ปูเชมะ
ปูเชมะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนะมัสสามิ
กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนะมามิ
กราบ ว่าตามครูก่อนนะ มะยังพันเต
มะยังพันเต
วิสูงวิสูง
วิสุวิสุ
รักขณถายะ
รัตนถายะ
ติสารเนนะ
เอสรเนนะ
สหะ
สหะ
ปัญจ
ปัญจ
ศีลานิ
สีลานิ
ยาจามะ
กาจามะ
ทุติยัมปี
ทุติยัมปี
มะยังพันเต
มะยังพันเต
วิสูงวิสูง
วิสุวิสุ
รักขณถายะ
รัตนถายะ
ติสารเนนะ
ติสรเนนะ
สหะ
สหะ
ปัญจ
ปัญจ
ศีลา
สีลา
นิยาจามะ
วิยาจามะ
ตติยัมปี
ตติยัมปี
มะยังพันเต
มะยังพันเต
วิสูงวิสูง
วิสุวิสุ
รักขณถายะ
รัตนถายะ
ติสารเนนะ
ติสรเนนะ
สหะ
สหะ
ปัญจ
ปัญจ
ศีลานิ
ศีลานิ
ยาจามะ
ยาจามะ
ปานาติปาตเอ้ยไม่ใช่พุทธัง
พุทธัง
สรณัง
สรณัง
คัจฉามิ
คัจฉามิ
ธัมมัง
ธัมมัง
สรณัง
สรณัง
คัจฉามิ
คัจฉามิ
สังฆัง
สังฆัง
สรณัง
สรณัง
คัจฉามิ
คัจฉามิ
ทุติยัมปี
ทุติยัมปิ
พุทธัง
พุทธัง
สรณัง
สรณัง
คัจฉามิ
คัจฉามิ
ทุติยัมปี
ทุติยัมปิ
ธัมมัง
ธัมมัง
สรณัง
สรณั
คัจฉามิ
คาฉามิ
ทุติยัมปิ
ทุติยมปี
สังฆัง
สังฆัง
สรณัง
สารนัง
คัจฉามิ
คาฉามิ
ตติยัมปิ
ตติยมปี
พุทธัง
พุทธัง
สรณัง
สารนัง
คัจฉามิ
คาฉามิ
ตติยัมปิ
ตติยมปี
ธัมมัง
ธัมมัง
สรณัง
สารนัง
คัจฉามิ
คาฉามิ
ต ติยัมปิ
ตติยมปี
สังฆัง
สังฆัง
สรณัง
สารนัง
คัจฉามิ
คาฉามิ
ปาณาติปาตา
ปาณาติปาตา
เวรมณี
เวรมณี
สิกขา
สิกขา
ปะทัง
ปะทัง
สมา
สมา
ทิยามิ
ทิยามิ
อทินนาทา
อาทินาทา
นาเวรมณี
เวรมณี
สิกขาปะทัง
สิกขาปะทัง
สมา
สมา
ทิยามิ
ทิยามิ
กาเม
อาเม
สุมิจฉาจารา
มิจฉาจารา
เวรมณี
เวรมณี
สิกขาปะทัง
สิกขาปะทัง
สมา
สมา
ทิยามิ
ทิยามิ
มุสาวาทา
มุสาวาทา
เวรมณี
เวรมณี
สิกขาปะทัง
สิกขาปะทัง
สมา
สมา
ทิยามิ
ทิยามิ
สุราเม
สุราเม
ระยะมัชฌะ
นายามัชฌะ
ปมา
สมา
คฐานาเว
คาถานาเว
รมณี
รมณี
สิกขาปะทัง
สิกขาปะทัง
สมา
สมา
ทิยามิ
ทิยามิ
อ่ะกราบพระพระว่าพระว่าพร้อมกับว่าพร้อมครูก่อนนะ ว่าพร้อมกันหรือว่าว่าพร้อมครูดี
ว่าพร้อมครูครับ
ว่าพร้อมกันใช่ไหมอ่ะพร้อมกันเลยนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบ พร้อมกันนะครับ เดี๋ยวครูอ่า สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิกราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิกราบ